สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์สูตรวิธีการทำนมเย็นหรือนมชมพูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรนมผงค่ะ วิธีทำง่าย ๆนะคะ เป็นสูตรที่อร่อยเข้มข้นหอมนมและนัวมากๆเลยนะคะทำง่ายๆค่ะ ไม่ยากเราไปเริ่มกันเลยนะคะ นมผง 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ พอดีลูกค้าสั่งหวานค่ะ แล้วใส่น้ำร้อน 120 ml นะคะ จิ๊บจะใส่ครีมเทียมลงไป 3 ช้อนโต๊ะด้วยนะคะ เพิ่มความมันความนัวค่ะ ทีนี้คนให้น้ำตาลกับครีมเทียมละลายเลยนะคะ จะใช้ช้อนคนหรือใช้เครื่องตีไข่ตีแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้ละลายเร็วขึ้นนะคะ ต่อไปใส่นมข้นหวาน 30 ml ค่ะ นมข้นจืด 30-40 ml นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ น้ำเฮลซ์บลูบอยแดง 30 ml ค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำบอยแดงกับนมข้นหวานก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะ ความหวานปรับเพิ่มลดได้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว 20-22 ออนซ์นะคะ เทใส่แก้วนะคะ เราจะได้น้ำชงประมาณ 200 ml นะคะ ก็จะเต็มแก้ว 22 ออนซ์พอดีนะคะ แต่วันนี้นะจิ๊บคิดว่าน้ำแข็งเขาก้อนใหญ่นะคะ เทก็เลยไม่เต็มแก้ว แล้ววิธีของแม่ค้านะคะ ถ้าเทน้ำไม่เต็มแก้ว วิธีการคือใช้ช้อนคนๆนะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็ง แล้วราดนมข้างบนนะคะ เราก็จะได้น้ำเต็มแก้วพอดีจะได้ดูน่ากินนะคะ ยังไงเพื่อนๆเอาไปทำกินหรือไปทำขายได้เลยนะคะ สูตรนี้รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ